สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน อี พี ที่ หกสิบสี่ นะคะ หกสิบสี่ แล้วนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ วันนี้มาในราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจาก <coughs> พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปนะ เป็นอันนี้ อ่า เป็นเนื้อชินนะคะ เป็นพระเนื้อชิน พิมพ์นี้นะคะ มันๆเก่าๆเลยนะคะ อันนี้สภาพใช้นะคะ มันๆเก่าๆสภาพใช้เลยองค์นี้ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ปกโพนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เป็นแบบด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ เลี่ยมใส่ อ่า ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาท มีตะกรุดด้านหน้าด้วยนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ พระขุนแผนเนื้อสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีตะกรุดนะคะ มี มีตะกรุดหนึ่งดอกแบบนี้นะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ <coughs> เป็นพระร่วงนะคะ พระร่วงรางปืนแบบนี้เลยนะคะ เขียวๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อชินนะคะ เขียวๆคร่าวๆแบบนี้เลย มันๆเลยนะคะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดค่ะ ตะกรุด เขาเรียกอะไร ตะกรุดอะไร หลวงพ่ออะไรไม่ทราบเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อผงค่ะ พระเนื้อผงปากน้ำนะคะ พระปากน้ำแบบนี้เลยนะคะ ปากน้ำ พร้อมกรอบพลาสติก เอ้ย พร้อมกรอบมาเลยนะคะ พร้อมกรอบเลย สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ <coughs> หลวงปู่ทวดพิมพ์นี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยนะคะ สามร้อย บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตา พระปิดตาวัดสะพานสูงนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะคะ องค์นี้สวยๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ รักล่อนๆนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรอะ พระขุดสะเหรอคะ พระขุดสะ เป็นพระเนื้อผงแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่น เป็นเหรียญอาจารย์มั่น ตัวเหรียญไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเหรียญอะไรนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินมันๆ สภาพใช้เลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็น อ่า พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จวันนี้น้องได้มาทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด องค์เปลือยๆเลยสี่องค์นะคะ พระสมเด็จได้มาทั้งหมดสี่องค์ องค์เปลือยๆเลยนะคะ แบบนี้ เริ่มจากนะคะ พระสมเด็จรายการที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ สวยๆเลย ด้านหลังเขียนว่า กูให้มึงรวยนะคะ ด้านหลังมีตัวหนังสือเขียน กูให้มึงรวยแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สองค่ะ เก่าๆมันๆหนึบๆแบบนี้เลยนะคะ ดูความมันดูได้จากอ่าแสงไฟที่กระทบเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะ มันมากเลยนะ สามร้อยค่ะพี่ๆ สามร้อย จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ องค์ละสามร้อยบาท สมเด็จรายการที่สามค่ะ เป็นแบบนี้นะ <coughs> เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท สมเด็จรายการที่สี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ พิมพ์นี้เลย นี่นะคะ มันๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ อันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักเก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อโลหะเขียวๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ เขียวทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินไม่ทราบปีนะคะ ไม่มีกิ่ง ไม่มีกิ่ง ใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอ ราดำฝังอยู่ในเนื้อเห็นชัดเจนเลยนะคะ ราดำ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นแบบนี้เลย เป็นสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้นะ เก่าๆเลยนะคะ เห็นไหม เก่าๆดังๆแบบนี้เลยนะคะคาบๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญพุทธชินราชแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆ หูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยาสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวเหรียญไม่ทราบว่าเป็นตัวเหรียญเนื้ออะไรนะคะ แบบนี้นะ สีกระทบกับแสงไฟเห็นชัดเจนเลยนะคะ ลงยาสีขาวนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระคงเนื้อดินค่ะ พระคง เก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ <coughs> เหรียญพระเหรียญพุทธชินราชนะคะ เหรียญพุทธชินราชแบบนี้เลย เป็นเหรียญสีทองๆแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาปิดลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆมันๆนะ เนี่ยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสม สมเด็จพระปิลันค่ะ เก่าๆ สีขาวๆแบบนี้นะคะ ราดำเห็นชัดเจนเลยนะคะ ราดำขึ้นเห็นชัดเจนเลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่เผือกนะคะ หลวงปู่เผือก รูปหล่อหลวงปู่เผือกค่ะ เก่าๆมันๆสภาพใช้นะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ พระนางพญา นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อเงิน ไม่มีกิ่งนะคะ ไม่มีกิ่ง หลวงพ่อเงิน ไม่ทราบปีนะคะ ไม่ทราบปี หลวงพ่อเงิน สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาองค์เล็กๆแบบนี้นะ สวยๆเป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์นี้ พระเนื้อผง สวยๆเลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปของดีของเด็ดนะคะ เซตนี้ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทค่ะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาท เริ่มจากพระปิดตานะคะ พระปิดตาองค์นี้นะ ไม่ทราบเนื้อนะคะ ไม่ทราบเนื้อ เก่าๆเลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาค่ะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้นะคะ มันๆแบบนี้เลย ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ มันๆสภาพใช้นะคะ จอบหลวงพ่อเงินมันๆสภาพใช้ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปอันนี้เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ สวยๆ ห้าร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชิน เนื้อชินเก่าๆคาบๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆคาบๆแบบนี้เลย เป็นอ่าพระมเหสวนนะคะ เนื้อชิน ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระกิ่งนะคะ ไม่มีเสียงกิ่งนะ พระกิ่งแบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ <coughs> อันนี้เป็นเขี้ยวหรือเป็นงาก็ไม่ทราบนะคะ มีรอยจาน แบบนี้ค่ะ องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ นี่นะ องค์ใหญ่ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาท นี่นะคะ ห้าร้อยบาท เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทค่ะ อ่ะจบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่ แอท สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี มีตัวแอดนำหน้า สี่หกศูนย์ โอ เอ็ม อี เจ ซี ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ หรือสายด่วน ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ